พี่หมูช่วยหนูหน่อยค่ะ พี่หมูค่ะหนูมีเรื่องอยากจะปรึกษา
ครับ ว่า
คือหนูอ่ะแต่งงานแล้วก็ทีนี้เนี่ยหนูทำสวนทุเรียนกับสามีค่ะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าทีเนี้ยมันดันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นค่ะพี่หมู
เป็นยังไง
คือสามีหนูเขาเสียชีวิตค่ะ
โอ้
ใช่แล้วทีเนี้ยชื่อของสวนทุเรียนนะคะมันเป็นชื่อของสามีหนู
อืม อืม
ทางฝั่งพ่อแม่เขาอะค่ะก็เลยเหมือนแบบจะเอาทรัพย์สินตรงเนี้ยไปเป็นของตัวเองแต่มันคือสิ่งที่หนูสร้างด้วยกันมาค่ะหนูก็ไม่อยากให้ไป
อืม อืม อืมเข้าใจเข้าใจครับอืม
หนูเลยมาปรึกษาพี่หมูว่าแบบหนูควรทำยังไงได้บ้าง
ครับ โอ้เรื่องนี้ง่ายๆเลยนะครับเรื่องนี้กฎหมายเขาสันนิษฐานไว้เลยนะกฎหมายทรัพย์สินที่หาได้ระหว่างสมรสเนี่ยเขาเรียกเป็นสินสมรสสินสมรสก็ตกแก่ทายาทถึงแม้ว่าสินสมรสฉบับนี้จะเป็นชื่อสามีคนเดียวหรือชื่อภรรยาคนเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์มรดกทีนี้เขาแบ่งกันเขาจะแบ่งกันยังไงเขาแบ่งก็คือถ้าเป็นมรดกนะครับก็แบ่งเอาสินสมรสสินสมรสก็คือให้ภรรยาครึ่งหนึ่งเราได้มาครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งตกแก่ทายาททายาทมีใครบ้างมีพ่อแม่มีภรรยาดังนั้นแหละอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คงต้องแบ่งให้ภรรยาและพ่อแม่อย่างละเท่าๆกันดังนั้นพ่อแม่จะมาเรียกร้องเอาสวนทุเรียนทั้งหมดเนี่ยไม่ถูกต้องเราสามารถคัดค้านได้แล้วก็ตามกฎหมายเขาไม่มีสิทธิ์มาดำเนินการแบบนั้นเลยไม่มีสำนักงานที่ดินหรือไปโอนที่ดินเนี่ยก็โอนไม่ได้เพราะมันจะต้องแบ่งให้เป็นไปตามกฎหมายเขาจะมีสิทธิ์แค่ส่วนเดียวในส่วนของมรดกเท่านั้นซึ่งส่วนเดียวเขาเนี่ยเขาก็จะต้องแบ่งให้ภรรยาด้วย
อืม
นะครับตัวนี้ไม่น่าวิตกกังวลก็ต้องคุยกับทางบิดามารดาของสามีนะครับว่าในส่วนนี้มันเป็นทรัพย์สินสมรสนะจะต้องแบ่งตามกฎหมายนะครับถึงจะเป็นชื่อของลูกชายแต่ว่า
ค่ะ
ตามกฎหมายเขาบอกว่าเป็นสินสมรส
อ่า
ต้องแบ่งกันตามที่พี่พูดกล่าวไปข้างต้นนะครับ
ถ้ามันในกรณีที่มันต้องแบ่งกันจริงๆค่ะมันแบ่งเป็น
อืม
ในส่วนของแบบสวนเลยหรือว่าเป็นเงินนะคะ
อันนี้แล้วแต่การแบ่งกันเขาเขียนว่าให้แบ่งกันตามส่วนคนละเท่าๆกันกฎหมายเขียนอย่างนี้เลยนะ
อืม
ทีนี้วิธีการแบ่งก็แล้วแต่ว่าวิธีการแบ่งเขาอาจจะแบ่งแบบอ้าวแบ่งที่ดินไปคนละครึ่งเลยอีกส่วนหนึ่งก็ให้กับพ่อแม่ให้กับทายาทเนาะรวมทั้งเราด้วยแต่บางกรณีเขาก็บอกว่าเอางั้นให้ตีเป็นราคาเงินมาเลยไม่ได้ไม่อยากได้สวนหรอกเอาเงินไปเท่ากับจำนวนพื้นที่เนี่ยเขาจะแบ่งกันวิธีการเนี่ยเป็นการตกลงระหว่างทายาทเท่านั้นซึ่งตกลงแบบไหนก็ไม่มีผิดนะครับขอให้เป็นไปตามสัดส่วนที่จะได้รับตามกฎหมายแค่นั้นเองกฎหมายไม่ได้บอกว่าให้ไปเอาทิศใต้ทิศเหนือทิศนู่นที่นี่กฎหมายไม่บอกให้ไปแบ่งกันจัดสรรกันเองเลยจะขายแบ่งเป็นเงินหรือจะเอาไปขายทั้งหมดแบ่งเป็นเงินมาหารเฉลี่ยตามสัดส่วนที่บอกกล่าวไปข้างต้นเนี่ยก็ได้ก็แล้วแต่หมดเลยครับไม่จำเป็นแล้วแต่เลยแล้วแต่ว่า อยากได้แบ่งเลยนะครับถ้าใครอยากได้ที่เอาไปทำจริงๆเราก็ยอมตัดงั้นก็จ่ายเป็นเงินมาเท่ากับราคาซื้อขายที่ตกลงกันซื้อขายนี่ก็เป็นการตกลงกันนะว่าตั้งราคาซื้อขายกันที่เท่าไหร่นะครับแต่ในส่วนของเราที่เป็นสินสมรสเราอาจจะตั้งราคาหนึ่งก็ได้เพราะมันเป็นทรัพย์ของเราเรามีสิทธิ์
อืม
ส่วนที่เป็นมรดกนะครับอาจจะขายในราคาเครือญาติก็ได้ก็แล้วแต่วิธีการขายครับมันแล้วแต่ว่าเราจะ
อ่า
manage หรือจัดการเองนะครับ
ลองไปคุยกับพ่อแม่เขาดูค่ะ
ได้ครับคุยดีๆนะอย่าตบตีกันนะ
ได้ค่ะถ้าตบตีกันเดี๋ยวพี่หมวเป็นทนายให้นะคะ
เดี๋ยวมีข้อหา ไม่เป็นไรครับรับทุกคดีครับตามเบอร์โทรข้างบนนี้ครับ
ติดต่อยังไง ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่หมู
ครับ